สวัสดีค่ะ ในค่ำคืนนี้หมอมินจะมา random นะคะ ข้อความด่วนจากเขาถึงคุณวันนี้ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงที่แม่หมอจะ random นี้ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกราศี นะคะ ตรงนี้ไม่มีขีดจำกัด นะคะ ถ้าอะไรที่ตรงที่ใช่ก็คือดวงคุณนะคะ ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ก็ต้องผ่านเลื่อนไปนะคะทุกคน มาเช็คพลังงานความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้างว่าค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไร ตรงนี้นะคะ หมอมินอยากให้คุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงครูบาอาจารย์คุณและนึกถึงหน้าคนคนนั้น ทีนี้แม่หมอขอดูพลังงานคุณก่อนนะคะว่าคุณเป็นอย่างไรในค่ำคืนนี้ก่อนนะ นะคะ The Judgment นะคะ Judgment เนี้ยคือไพ่ พิพากษา ไพ่แห่งการตื่นรู้ คุณเห็นไหมตาช่างอยู่ข้างหลัง นะคะ คนนี้นั่งอยู่มีคนตัดสิน แน่นอนล่ะค่ะ บุญธรรมกรรมแต่ง คนนะคะ ถ้าอะไรที่ดีๆของคุณ คุณจะได้รับผลที่ดีงามค่ะทุกคน คุณหลุดพ้นบางอย่าง Judgment ยังให้คุณค่าของความชัยชนะของเราด้วย ใครทำไม่ดีกับเรา เขาจะแพ้ภัยตัวเองออกไปไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องความรักก็ตาม ไพ่ตรงนี้นะคะ คุณกำลังหลุดพ้นก็ได้ หรือไพ่ใบนี้หมายถึงการรื้อฟื้นการเยียวยายังได้เลยอ่ะมาดูต่อมานะคุณ คุณเป็นคนที่รู้บาปบุญคุณโทษนะ อะไรที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์คุณรู้นะคะทุกคน อืม มาดูใบต่อมา สีถ้วยค่ะ สีถ้วยเนี้ยแน่นอนล่ะหมอมินว่าคุณน่าจะมีสัตว์เลี้ยงมาดูแลน้องหมาได้ด้วยนะคะช่วงนี้ สีถ้วยยังหมายถึงว่าแน่นอนล่ะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ แต่คนที่มามันยังไม่ใช่ คนที่ใช่ยังไม่มานะคะ ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ นะ ตรงนี้หรือสีถ้วยนี้เรากำลัง นะคะ รักใครสักคนที่เรารู้สึกว่า เขารักเราน้อยลงไหม หรือเป็นไพ่ของการเบื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ อย่างอดทน ต้องมีใบขยายนะคะ ทุกคนให้ไพ่เล่าเรื่อง โดเวอร์ คนเกิดวันเสาร์ นะคะ คนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศได้ด้วยนะ โดเวอร์ยังหมายถึงคน คนไกลหรือคนต่างชาติ คนเกิดวันเสาร์ ความรักของคุณหมายถึงการสิ้นสุดไหมหรือ move on เป็นวงกลม โดเวอร์ยังหมายถึง บททดสอบของจักรวาลก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะ เพราะว่า The World นี้เป็นดาวเสาร์ เกี่ยวกับอิฐหินปูนทรายของที่หนัก คุณเห็นไหมเวลาเขาสร้างบ้านเขาจะต้องลง ลงรากปักเสาเข็มนะคะทุกคน มันจะต้องเป็นแบบนี้บ้านถึงมั่นคง หรือเวลามีความรัก นะ มันเป็นบททดสอบสำหรับบางท่าน แต่ถ้ามัน มันใช่แล้วมันจะมั่นคง นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าไม่ใช่มันต้องพังทลายไป มาดูใบต่อมาคุณเป็นยังไงบ้าง สิบถ้วย คุณกับใครคนหนึ่งอาจจะคิดถึงเรื่องครอบครัว เคยอยู่เป็นครอบครัวกันแล้ว หรืออย่างน้อยเราก็อบอุ่นเติมเต็มให้กับใครคนหนึ่งนะคะ สิบถ้วยนี่นะ Emperor เกี่ยวกับต่างชาติค่ะทุกคน นะ ตรงนี้ Emperor นี่ราศีเมษลัคนาเมษ คนเกิดวันอังคารนะคะ ตรงนี้พอ The Emperor มี เอ่อ นะคะ คนคนนี้นะคะทุกคน เขาเป็นคนค่อนข้างอีโก้ นะ คนปากหนัก ง้อใครไม่ค่อยเก่ง ตีกรอบให้คนอื่น นะคะ เก้าดาบ อ่า นอนไม่หลับนะช่วงนี้ ช่วงนี้ใครนอนไม่หลับบ้าง คิดมาก เรื่องอะไรเอ่ย ขอขยาย โอ้ The Tower มีปัญหาจบอะไรกระทันหันไหมคะ ทะเลาะกันไหม ขัดแย้งอะไรกัน หรือใจพัง ความรู้สึกพัง โป๊ะแตก แล้วแต่คุณนะ แล้วแต่คุณจะเจอ เพราะว่าหมอขยาย สามสี่ ประเด็น บางคนโป๊ะแตก หรือบางคนไม่ใช่เรื่องโป๊ะแตก คือเราทะเลาะกัน ขัดแย้ง แล้วจบกระทันหัน คือนิ่งเงียบ นะคะ อะไรที่มัน มันเป็นเรื่องกระทันหันนะคะ หรือความรู้สึกพังมากเลยเนี่ย ไนท์ถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร นะ เป็นภาวะที่นิ่งเงียบ บางครั้งนิ่งเงียบไม่ได้บอกเลิกกัน บางคนอาจจะคิดไปแล้วว่า เอ๊ะ เขาจะอยากจบกับเราหรือเปล่า แต่หมอมินตีความหมายการนิ่งเงียบนะคะ ไนท์ถือเหรียญเนี่ย สองดาบปิดการสื่อสาร ช่วงนี้สับสน คิดมากนอนไม่หลับ นะ นึกถึงเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้ มาดูพลังงานฝั่งเขากันบ้างค่ะทุกคน อืม มาดูพลังงานฝั่งคนนี้นะคะ เขาเป็น ตัวตนยังไง ธาตุอะไร ราศีอะไร The Death พิจิก ลัคนาพิจิกนะคะทุกคน อ่า หมอมินเห็นน้ำตาไหลตรงเนี้ย นะคะ เขาร้องไห้นะ เขาเสียใจอะไรบางอย่าง เขาผิดหวังอะไรบางอย่าง ต้องขยายนะคะ มี นะคะ โอ้ ไม่ต่างกับคุณเลยค่ะทุกคน สี่ถ้วย หมอว่าคุณกับเขาน่าจะมีประเด็น แล้วเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะ เขาก็เหนื่อย เบื่อ ในสิ่งที่มันยังทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นั่งเซ็ง นั่งเบื่อ คุณเห็นไหม นะคะ ตรงนี้มานั่งอยู่แล้วก็คิดใคร่ครวญทบทวนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง เขาอาจจะกำลังคิดว่า เออ มันจบอะไรไปหรือเปล่านะคะ สิบดาบ ภาวะที่เหนื่อย เหนื่อยนะคะ ทุกคนเหนื่อยกับอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง หรือตัวเขาไม่สบายได้ด้วยนะ เหนื่อย ควีนถือถ้วย ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณน่าจะไปไหว้พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี พระโพธิสัตว์กวนอิมได้ด้วยนะคะ ใบนี้นะ นะคุณเป็นรักที่อบอุ่นเป็นรักที่ดีงาม ถือถ้วยถือ คทาดอกบัวนี้หมายถึงตัวแทนของ หมายถึงเขาคิดนะคะว่าคุณเป็นรักที่บริสุทธิ์รักที่ซื่อสัตย์กับเขาเขาคิดถึงคนคนนี้คือคุณนั่นแหละมาดูกันนะ ต่อมา เจ็ดเหรียญเขาถึงต้องการคุณนะทุกคนเห็นไหมต้นไม้เติบโตได้ออกดอกออกผลเป็นแอปเปิลทองอยู่ตรงนี้แปลว่าคุณกับเขาน่าจะคบกันสักระยะหนึ่งใส่ใจดูแลแต่ว่ามันมาเกิดเหตุเข้าใจผิดหรือทะเลาะกันหรือถล่มกันไปความรู้สึกพังหรืออะไรบางอย่างก็ได้ ห้ามไม่เท้าความวุ่นวายความยุ่งเหยิงขัดแย้งกัน บางคนมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่นนะคะไม่ได้แปลว่าทุกอย่างที่หมอพูดนะถ้าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ฝั่งใครคนใดคนหนึ่งก็เป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ที่มามีปัญหาให้เราเข้าใจกันผิด นะคะเราก็มีปัญหาอยู่แล้วล่ะเป็นปัญหาเรื้อรังก็ได้นะเรื่องเดิมๆซ้ำๆเล็กๆน้อยๆแต่ถ้ามันเป็นบ่อยมันก็ไม่เล็กน้อยนะทุกคนนะคะบางท่านอะนะ นะแต่ว่าเหนือกว่าสิ่งนั้นคือการเขายังคิดถึงคุณนะคะ มาดูต่อนะ โอ้ทำไมเหมือนกันเลยก็เครียดมากค่ะช่วงกลางคืนนี่นิ่งนอนไม่หลับ งานก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานทำงานเหนื่อยก็เหนื่อยคิดถึงคุณด้วยกลางคืน คุณอาจจะเคยคุยกันตอน นะตอนเย็นๆก็ได้นะคะหรือตอนก่อนนอนเราเคยคุยกันแต่ตอนนี้มันช่างว้าเหวช่างเงียบเหงาเหลือเกินเราทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เครียดได้แต่ กดดันอึดอัดนอนไม่หลับ อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดหรือเรื่องที่เขาบอกอะไรคุณไม่หมด นะคะ The High Priestess นี่คนเกิดวันจันทร์ สิบถ้วยนะคะทุกคนเขาคาดหวังที่คุณเป็นครอบครัวเป็นอนาคตเขาอยากมีคุณนะเป็นที่อบอุ่น นะตรงนี้ ควีนถือไม้เท้านะคะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถแหละเขาคิดว่าคุณอยู่ได้แหละ แต่ตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้เขาอาจจะคิดไปเองก็ได้ที่จริงหมอเห็นไพ่ก่อนอันนี้เป็นตัวคุณคุณก็น่าจะคิดถึงเขาเหมือนที่เขาคิดถึงคุณเพียงแต่เราไม่คุยกัน นะคะ อ่า The Fool ตัวเขาอาจจะเป็นคนนักเดินทาง นะคะทำงานอิสระเดินทางบ่อยบางคนถ้าเดเดทเป็นอาชีพอะไรได้บ้างหมอลืมบอกนะคะอาชีพ แพทย์หมอได้ด้วยนะคะ The Death เนี่ยนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา หรือกู้ภัยอาสาก็ได้ นะคะตรงนี้เจ็ดเหรียญนะคะเขาอาจจะเป็นคนเป็นสายช่าง นะคะอาชีพเกษตรกรได้หมดนะคะเกษตรกรไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างเดียวนะคะเป็นคนเกี่ยวกับการขายก็ได้นะคะขายหรือแม้แต่ทำก็ได้นะคะตรงนี้ โอ้นะคะหรือรับถ้าเป็นสิบถ้วยนะจะเป็นนักอสังหารับออกแบบก่อสร้างพวกนี้ได้หมด แต่อันนี้นะคะ The Fool เนี่ยอาชีพฟรีแลนซ์ได้หมดเลยนะคะตรงนี้นะ โอ้นะคะหมอว่าเขาคิดถึงคุณ ตรงนี้ชีวิตเขานะคะถึงแม้จะมีเพื่อนมีฝูงมากมายเขาก็แยกตัวออกมาแล้วมีคุณอยู่ในนี้ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะในวันนี้เนาะ นะไพ่เหมือนคุณเลย นะคะ ตรงนี้ เขาถือคบเพลิงอยู่ในมือคบไฟนะคะ ตรงนี้เหมือนคนคนนี้ยังร้อนแรงเขายังคิดถึงคุณนะ อันนี้เหมือนดอกทานตะวันที่เป็นสื่อว่าวันใหม่ต้องเป็นวันของคุณหมอว่า นะคะเขาคิดถึงคุณอยู่อ่ะสองถ้วย เออเขาอยากคืนดีกับคุณนะคะ ไม่ไพ่แม่หมอออกมาเด่นเลย เขาอยากคืนดี เขายังอยากมีคุณนะสอนรักยังอยากอยู่ตรงนี้เอาง่ายๆ เขายังไปไหนไม่ได้นะคะ เห็นไหมเขายังหมุนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็คือ อันนี้รีคอน นะคะ สิ่งเก่าๆจะวนกลับมา New Love บางท่าน ถ้าคุณมีคนใหม่คุณก็มีคนใหม่ แต่บางคนอาจจะเป็นคนเดิมที่กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ ตรงนี้นะที่หมอเปิดได้นะ เขายังไม่ได้ไปไหนเลย เขาบอกเขาอยากคืนดีกับคุณ นะคะ โอ้แปดถ้วยเขาเศร้ามากค่ะทุกคน ไม่ว่าเขาทำผิดหรือเราที่ทะเลาะขัดแย้งอะไรก็ตาม ที่เป็นเกิดการหันหลังให้เนี่ย นะคะ ตรงนี้เขาเศร้ามากทุกคน นะคะ เขาเสียใจมากเลยเนี่ย นะคะไหนถือไม้เท้า ถ้าคุณอยู่ไกลเขาจะ อืม เขาจะพุ่งตัวมาเลยนะเนี่ย เขาจะ take action เขาจะบิน ไม่ว่าจะเดินทาง ไม่ว่าจะอะไรก็ตามค่ะทุกคน เนี่ย แสงพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ร้อนแรงมากเนี่ย เขา เขาพุ่งมาเขาไม่ยอมจบไม่ยอมจากนะ คนเนี้ยเขารักคุณ Judgment เขานั่นแหละค่ะ อะไรก็ตามที่เป็นคุณงามความดีของคุณ เขาได้รู้ซึ้งแล้ว เขารักคุณ นะ เขาตื่นรู้อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง หรือไม่ก็คือ ถ้ามีปัญหาขัดแย้งไม่เข้าใจเนี่ย หมอบอกเลยว่า เขารู้แล้วว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีและมีค่าสำหรับเขามาก เขาอยากคืนดี นะคะ เก้าถ้วยถ้าเขาเคยมีใครรายล้อมอยู่ เขาไม่อยากได้ใครละ คุณเห็นไหม นั่งเบื่อนั่งเซ็ง นะคะ เขารู้แล้วว่าเขารักคุณมาก รอ รอโอกาส รอเคลียร์ใจ รอพูด รอคุย นะคะ เขาจะกลับมา แล้วเดินหน้าต่อกับคุณ นะคะ แล้วทำให้เขา แล้วทำให้ใครๆต่อใครรู้ว่าเขามีคุณเนี่ยแหละค่ะ หมอมินว่านะไพ่ตรงนี้คือการกลับมาแบบชัยชนะ กลับมาพร้อมความรักที่มั่นคงกับคุณ คุณนี่แหละที่เขาอยากอยู่ด้วย อยากมั่นคง อยากมีความรักที่ดีงามค่ะทุกคน นะคะ ไพ่ตรงนี้ เออ แม่หมอขอไพ่แนะนำนะคะ ไพ่จะแนะนำอยู่ยังไงบ้าง สุดท้ายไพ่จะแนะนำอย่างไร คิงถ้วยเขารักคุณนะคะทุกคน เนี่ยเขารักคุณมากเลย แม่หมอว่าเห็นไหมพายุอะไรก็ตามน้ำมีคลื่นมีอะไร หมอมินว่าเขาจะไม่ปล่อยคุณไว้นานแล้วล่ะ ถึงแม้จะพายุอารมณ์ไม่สงบก็ตามเขาจะเข้าหาคุณนะคะ เขาจะกลับมาตรงนี้นะคะ หกถ้วย Justice หกไม้เท้าค่ะ The World คุณคือโลกทั้งใบของเขา คนคนนี้หมอพูดเลยนะคะ เขาไม่ได้มีความสุขเลยนะ เขาจะกลับมานะคะ ให้ความรักให้ความยุติธรรมกับคุณ เริ่มต้นใหม่ของคุณคือการกลับมา แล้วเดินหน้ากับคุณ ถ้าคุณเป็นความรักที่เขาไม่เคยเปิดเผยแม่อะไรเขาจะเปิดเผยให้โลกรู้ คุณเนี่ยแหละค่ะ เออ หมอมินว่าคุณใจแข็งมากเลย คุณเด็ดเดี่ยว คุณใจแข็งมาก เขากลัวเสียคุณไปแล้วเนี่ย หมอมินว่าเขาจะกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณ กลับมาแล้วดีกว่าเดิม เพราะคุณเป็น The Empress ของเขา ไม่มีคุณ ชีวิตเขาไม่มีความหมาย ไม่มีความสุขใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะคุณเป็น Empress ของเขา ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ตรงนี้ ขอบคุณนะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ